สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้รวบรวมผลงานแนวทางเลขเด็ดสำนักดัง มาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคยเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลงานของมาสองคู่ในแถวเดียวกันสไตล์อาจารย์เก้าที่ เอฟ ซี ถามหามาเนาะ คนมีโชคนะคะ เลขติดล่างของนาคิโน ข้อมูลชุดบนค่ะของ @mook แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลย เดี๋ยวไปรับชมกันนะคะ ว่าจะมีสำนักอะไรเพิ่มเติมกันอีกบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูชุดสิบล่างของแอตตะกันก่อนนะคะ ข้อมูลชุดนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งข้อมูลค่ะ ก็ชุดนี้นะคะ สิบล่างของแอตตะก็จะให้เลขหก อันนี้จะเป็นตัวเน้นนะคะ ตัวรองก็คือเลขสี่กับเลขเจ็ด ส่วนต่อมาจะเป็นหน่วยล่างของแอตตะ แนวทางงวดนี้ให้เลขเก้า เลขศูนย์ แล้วก็เลขหนึ่ง เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบแล้วติดตามก็แคปเก็บไว้เป็นข้อมูลได้ แอดก็ขอบคุณของแอดตะด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของแอดมาลีนะคะ เป็นข้อมูลชุดบน แนวทางงวดนี้ค่ะ เลขเด่นก็จะให้เลขหกนะคะ กับเลขเก้า ตัวเจาะจะมี หกหนึ่ง เก้าหนึ่ง หกสอง เก้าสอง หกสี่ เก้าสี่ แล้วก็หกเก้าค่ะ แอดก็ขอบคุณของแอดมาลีด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่สิบหน่วยบนของแอดแสงเดือนกันเลยค่ะ แนวทางงวดที่แล้วของเขาอันนี้ที่ให้มานะคะ ก็เลขสี่เข้าไปเนาะ สิบหน่วยบนสลากออกเป็นเลขสี่สี่ ส่วนแนวทางงวดนี้ สิบหน่วยบนของแอดแสงเดือนให้เลขห้า เลขหก เลขเจ็ด แล้วก็เลขแปด ก็ไม่รู้ว่าข้อมูลชุดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหม แอดก็ขอบคุณของแอดแสงเดือนด้วยนะคะ ชุดต่อมาก็จะเป็นของ @mook ค่ะ แนวทางงวดนี้นะคะ ข้อมูลชุดบนค่ะ เลขเด่นนะคะ ตัวชนก็คือเลขศูนย์กับเลขสอง ตัวเจาะก็จะมี ศูนย์ ศูนย์ ศูน สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์หก สองศูนย์ สองสอง สองสาม สองสี่ สองหก ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าหก เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดหก แปดศูนย์ แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แล้วก็แปดหกนะคะ ใครชื่นชอบผลงานของ @mook อยู่ก็แคปเก็บเป็นข้อมูลได้เลย แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่เลขติดล่างของนาคิโนกันเลยนะคะ แนวทางงวดที่แล้วของเขาอันนี้ที่ให้มาค่ะ ข้อมูลชุดล่างสลากออก สามสอง อันนี้ก็พลาดไปหลุดไปเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้เลขติดล่างของนาคิโนให้เลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขสี่ เลขห้า แล้วก็เลขเก้า จริงๆชุดผลงานของเขาให้มาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้าง แอดก็ขอบคุณของนาคิโนด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของคนมีโชค แนวทางงวดที่แล้วอันนี้ที่ให้มาค่ะ เลขสี่ก็เข้าไปเนาะ ตัวเด่นนะคะ ตัวเจาะพลาดไปหลุดไป สลากออก สี่สี่ ส่วนแนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาจะให้เลขสองกับเลขศูนย์ ตัวเจาะจะมี สองหนึ่ง สองสาม สองเก้า ห้าสอง หกสอง เจ็ดสอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์แปด หนึ่งศูนย์ เจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์ ค่ะ ก็ของคนมีโชคก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเหมือนกันเนาะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของแอดกลมเกตนุตินะคะ ข้อมูลชุดนี้ค่ะ จะเป็นข้อมูลชุดสามตัวค่ะ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบยังไงก็แคปเก็บเป็นข้อมูลได้เลยนะคะ ตัวเจาะข้อมูลสองตัวแอดก็ยังไม่เจอ เดี๋ยวถ้าเจอจะนำมาแบ่งปันให้เพิ่มเติมทีหลัง แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมาค่ะ ก็จะเป็นของมาสองคู่ในแถวเดียวกันสไตล์อาจารย์เก้าที่ เอฟ ซี ถามหามา แนวทางงวดที่แล้วอันนี้ให้มาก็พลาดไปหลุดไปนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบก็แคปเก็บเป็นแนวทางแล้วข้อมูลได้เลยนะคะ จริงๆชื่นชอบอ่าข้อมูลชุดไหนยังไงก็เมนพูดคุยกันไว้ใต้คลิปได้เนาะ เผื่อเรามีโชคมีลาภร่วมกันนะคะ ส่วนข้อมูลที่เป็นเลขดับของเขาแอดก็ได้อัปโหลดไปแล้ว สามารถรับชมได้เพิ่มเติมทางช่องของเรา แอดก็ขอบคุณของอาจารย์ก้าวด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ ต้องการข้อมูลสำนักไหนเพิ่มเติมก็เมนพูดคุยไว้ใต้คลิปได้เนาะเดี๋ยวถ้าแอดเจอจะนำมาแบ่งปันให้ ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ